ครับท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ ผ่านทางมานะครับ ก็วันนี้เรามาเก็บน้อยหน่ากันอีกแล้วนะครับ ก็ เราไม่ได้ถ่ายตอนเก็บมานะครับ เราถ่ายตอนเป็นเข่งมาแล้วนะ เพราะว่า มันผมเคยถ่ายไปแล้วเนาะหลายรอบแล้ว นะ มันก็จะเหมือนเหมือนเดิมอะคือเราจะต้อง เก็บมือหนึ่งถือ โทรศัพท์มือหนึ่งมันก็เก็บยากนะครับ ก็เลย มาถ่ายตอนเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ เวรที่สองนะครับ นะจากเวรแรกได้สี่เข่งครับ เวรที่สองมาดูกันนะครับ นะรอบนี้ได้ ได้แปดเข่งนะครับเอาตีว่าแปดเข่งพอนะครับ นี่ แล้วก็ มีในลงอีกนะครับ ก็ เราขายให้ลงด้วยนะครับ อันนี้เป็นของเพื่อนบ้าน ไม่ใช่ของเรานะครับ นี่ก็เกียมรอคัดนะครับ นี่ ก็ วันนี้ลงบอกว่าออกกันเจ้าละร้อยนะครับสี่เจ้าสี่ร้อยนะครับ มีของเราเพิ่งจะออกแค่แปดเข่งนะครับ ก็คาดว่าเวหน้าเราจะน่าจะเริ่มออกแล้ว อันนี้ก็คือรอคัดนะครับเนี่ยครับ เป็นลูกยังปนกันอยู่นะครับ นี่เลยนะครับรอคัดนะครับ ก็ อันนี้คือเขายังเก็บไม่เสร็จนะครับ ก็คือเอามาเอามาไว้ที่ลงก่อนนะครับ แต่ของผมเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวพอเขาเก็บเสร็จเขาก็จะมานั่งคัดนะครับวันนี้ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ